คุณพร้อมที่จะก้าวกระโดดด้วยเทคโนโลยีใหม่แล้วหรือยัง ในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการเข้าถึงและเป็นเจ้าของเทคโนโลยีล้ำสมัยคือข้อได้เปรียบที่ไม่อาจมองข้ามได้ แผนธุรกิจเพื่อการเข้าซื้อเทคโนโลยีใหม่ ฉบับนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เอกสารแต่คือพิมพ์เขียวที่จะนำพาธุรกิจของคุณไปสู่อนาคตที่สดใสกว่าเดิม จุดเด่นของแผนธุรกิจนี้ ประเมินมูลค่าอย่างรอบด้าน ไม่ใช่แค่ราคาแต่เป็นการวิเคราะห์มูลค่าที่แท้จริงของเทคโนโลยีที่จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการลงทุนของคุณ ผสานรวมอย่างราบรื่น มีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจนสำหรับการผสานรวมเทคโนโลยีใหม่ เข้ากับโครงสร้างองค์กรปัจจุบัน เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด วิเคราะห์ผลตอบแทนการลงทุน ROI ชี้ให้เห็นถึงผลตอบแทนที่คาดว่า จะได้รับจากการลงทุนในระยะสั้น และระยะยาว ทั้งในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพ การลดต้นทุน และการสร้างรายได้ใหม่ ปลดล็อกขีดจำกัดเดิมๆ และสร้างโอกาสใหม่ให้ธุรกิจคุณ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจเพื่อการเข้าซื้อเทคโนโลยีใหม่ได้ฟรี